รายการ Safe Save Drive ในวันเสาร์ที่ 2 ตุลาคม 2564 มีสาระและความรู้ด้านยานยนต์ มาฝากให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ช่วง Auto News ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ช่วงติวเตอร์จราจรโดยคุณเอกศรีวรจักรวันนี้มาในคำถามที่ว่าใบอนุญาตขับรถสูญหาย ท่านจะต้องแจ้งนายทะเบียนภายในกี่วัน นับตั้งแต่วันที่ทราบเหตุนั้น ช่วง New Motorcycle รายงานมอเตอร์ไซค์ใหม่ ที่เปิดจำหน่ายในประเทศไทย อินเทรนด์และทันทุกกระแสแห่งโลกมอเตอร์ไซค์ช่วง Auto Story เรื่องราวของคนรักรถโดยคุณเอกศรีวรจักรในวันเสาร์นี้ ผมขอนำคำถามจากทางบ้าน ที่เขียนมาถามเกี่ยวกับปัญหาของระบบปัดน้ำฝน ในรถคลาสสิกรถเรโทรมาคุยกันต่อครับ ตอนที่ 4 นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องใบปัดน้ำฝนสำหรับรถคลาสสิกรถเรโทรผมมีรายละเอียดที่น่าสนใจมาฝากกันครับ ท่านสามารถฟังทางออนไลน์พร้อมกับสถานีวิทยุได้ทาง ยูทูป Safe Safe Drive on line และทาง Facebook www.facebook.com/safesafedrive ดำเนินรายการโดยคุณกันตธรรม ราชวัลภานุสิทธิ์ คุณอัฐฒา นายเรือ และคุณเอกศรีวรจักร อย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ